กรรไกรหัวตัด เอส เค ไฟว์ เหล็กกล้าเคลือบเทฟลอน แข็งแรงคมอึดทน ด้ามอลูมิเนียมอลลอยพันแกร่ง ยืดได้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร รุ่นท้องตลาดใบมีดไซส์ เอ็กซ์ แอล เอส เอฟ ไฟว์ รุ่น หนึ่ง ราคาเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท รุ่นใหญ่ใบมีดไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอส เอฟ ไฟว์ รุ่น สอง ราคาเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางฟรีค่าส่ง พิเศษแถมฟรีใบมีดสำรอง หนึ่ง ใบทุกรุ่น ไปดูการใช้งานกันครับ
ครับและนี่ครับและนี่ก็คือรุ่นพิเศษนะใหญ่พิเศษเลยอันนี้ก็คือของ MaxstaR ตัวนี้เป็นเหล็กแบบ เอส เค ห้า เวอร์ชันสอง นะครับเอาละตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นพิเศษเลยนะเหล็กจะแข็งพิเศษแล้วก็
ส่วนนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยหมดเลย แข็งแรงทนทาน
แล้วก็ที่กดนะครับสำหรับการยืดเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่นะจะต่างกับรุ่นที่มีขายในท้องตลาดนะครับอ่าโอเคทีนี้เรามาวัดความยาวตอนนี้ก็คือตอนที่เรายังไม่ได้ยืดความยาวนะครับเอาละ วัดนะความยาวอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบครับเอาละเดี๋ยวเราจะลองยืดนะครับกดตรงนี้นะฮะ ยืดเลยกดตรงนี้ อ่านี่ความยาวเป็นนี้ ครับแล้วที่หนึ่งร้อยครับนี่ หนึ่งร้อยเซนหรือหนึ่งเมตรเต็มๆเลยนะครับเพราะนั้นสบายมากเลยนะครับ เอาละจุดก็จะมีนะทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะเลื่อนปรับได้ อ่าเดี๋ยวเรามาตัดต้นมะขามเทศนะครับก็จะมีกิ่งใหญ่กิ่งเล็กเดี๋ยวเราดูซินี่อ่าได้เลยนะครับ นะตัดชู นี่ นี่นะครับ อ้าวโอเค ผมตัดนี่สบายสบายมากเห็นไหมกิ่งนี้ประมาณนิ้วฝ่านะแล้วก็มีกิ่งนี้นะเดี๋ยวเราจะตัดทั้งสองกิ่งนี้เลยหนึ่งสองสาม โอ้โหสบายมาก ทีนี้มาถึงกิ่งใหญ่นี่นะครับอ่าเราหลบมาฝั่งนี้เพราะว่าให้ไม่ย้อนแสงนะครับเอาละ นี่ที่เราตัดกันมานะครับเอาละเดี๋ยวมาวัดความยาวกันมาตัดห้าเซนนะครับ เพราะนั้นไม่มีปัญหาเลยกิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคมมีด เอส เค ไฟว์ ตัดได้สบายมากครับ เอาละครับ
ครับหลายๆคนถามว่าผู้หญิงตัดได้ไหมเอ้าลองมาดูกันเลย
เดี๋ยวตอนนี้จะตัดเลยนะครับกิ่งนี้เอาเลยครับ นี่ทีนี้มาดูเด็กมั่งนะครับยุวกาชาดของเราเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับใจเย็นโอ้โหนี่นะอ้าวตัดครับโอ้โหสบายมากนะครับเพราะฉะนั้น แข็งแรงน้ำหนักเขาก็จะเบานะเพราะฉะนั้นด้วยคมมีดเวอร์ชันสองนะของ MaxstaR นะเพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยถึงคุณภาพนะครับแล้วเรามีใบให้ไปอีกหนึ่งใบเป็นใบสำรองได้ไปเลยสองใบนะครับเอาละสนใจทักกันได้เลยนะครับนี่สบายมาก ตัด ใส่เข้าไปแล้วก็ ครับอันนี้เป็นไม้แห้งแล้วนะอ่าเราลองมาดูว่าจะตัดได้ไหมนะอันนี้ก็ ห้าหกเซนเลยล่ะนะครับอ้าวมาดูกัน นะก็ช่วงงับก็งับได้นะครับ แล้วก็ เอาเลยครับ โอ้โห นะสบายมากครับ ไม่หักครับไม่ต้องกลัวฮะ สบายเลย